กินก๋วยเตี๋ยวไก่กันเด้ออืมก๋วยเตี๋ยวไก่โอ้โหสุดยอดเลยฮะ เจ้านี้อ่ะนั่นไม่อยู่สามสิบกว่าปีแล้วทุกคนอร่อยต้นตำรับเลยนะฮะทุกคน มา ก๋วยเตี๋ยวไก่ หิวข้าว เมื่อกี้ว่าจะไปหากินส้มตำ กินคนเดียวก็คงจะไม่อร่อยอะส้มตำ เลยกิน ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละทุกคน มาเด้อทุกคนก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
เหนื่อยจริงหนอกับการรออะไรสักอย่าง